แม่อ่าน ข่าวแล้วโพสต์ของไอ้ หมอลำ กับพระเอกลิเก มึงเอาอะไรคิดวะมึงโพสต์ออกมา ท่านลองไปดูเถอะครับ ไอ้หมอลำสองสามคน นะครับ และพระเอกลิเก ออกมาโพสต์ ไม่สมควรอย่างยิ่ง ต้องสั่งสอนนะครับ อย่างนี้เนี่ย พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ จ้าง งานมันเนี่ยต้องสั่งสอนนะไอ้หมอลำปากดีพระเอกลิเกปากดีนี้ ต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกนะครับ อย่าไปจ้างงานมันครับ อย่าไปจ้างงานมัน นะครับ ปากดี ไม่สมควรอย่างยิ่ง คนอย่างนี้ต้องสั่งสอนครับ ทั้งคู่เลย ทั้งไอ้หมอลำสามคนนั่นด้วยนะครับสามคณะ พระเอกลิเกอีกนะครับ ทุเรศ มึงเอาตรรกะอะไรมาคิดวะ มึงอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะ พระองค์ท่านทำคุณงามความดีมาขนาดไหน ท่านอย่าไปดูมันนะครับ อย่าไปชมมันนะครับ เองยังไม่รู้พลังศรัทธาของชาวบ้าน คนที่จ้างงานพวกมึงเนี่ย ก็คน แก่ข่าวพ่อข่าวแม่อย่างพวกกูเนี่ย นะครับเด็กวัยรุ่นมันไม่มีเงินไปจ้างมึงหรอก ใช้คำพูดไม่สมควรอย่างยิ่งเลย ถ้ามึงจะออกมาโพสต์ว่าแล้วพวกผมจะ หากินกันอย่างไรก็ยังไม่เท่าไหร่นะ นี่โพสต์แรงมากผมไม่อยากจะพูดถึงนะ ผมไม่อยากจะพูดถึงนะครับ มันก็ไม่มาเล่นแถวบ้านผมซะด้วยนะ ถ้ามาเล่นแถวจังหวัดกาญจนบุรีผมก็จะ ไปดูด้วยนะครับ จะไปดูหน้าด้วยนะครับ ให้พวกนี้จิตไม่ปกติ ผมว่าถ้าเจ้าหน้าที่จับตรวจปัสสาวะเนี่ย เผลอๆเสพกัญชาเสพ ยาเสพติด ควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้ พ่อแม่ไม่สั่งสอน มึงอยู่ในสังคมไทยได้ยังไง ไอ้เด็กมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็พาเขาเสียชื่อมหาวิทยาลัย มึงไปติดป้ายทำเหี้ยอะไรแล้วที่มหาวิทยาลัยนั้นน่ะพานักศึกษาคนอื่นที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับมึงเนี่ยเขาเดือดร้อน แน่จริงเนี่ย หนูไปติดขึ้นป้าย ที่หน้าบ้านหนูเลยลูก หนูไปขึ้นป้ายที่หน้าบ้านหนูเลย อย่าไปติดในมหาวิทยาลัย เรื่องนี้คณาจารย์อธิการบดี ต้องออกมารับผิดชอบนะครับ มันไม่ใช่เป็นทั้งมหาวิทยาลัยนะครับ นักศึกษาเป็นหมื่นคนแต่มีพวกบ้าๆบอๆนั้นไม่กี่คน ท่านจำอีหนูคนหนึ่งได้ไหม ที่ ชักธงชาติสีดำน่ะ ดูแต่ละคนสิจบสวยหรือเปล่าลูก หนูยังอยู่ในวัยเรียนในวัยศึกษาอยู่ ต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะลูกนะ หนูดู พี่ๆหนูสิ ไอ้พวกที่ออกมา เต้นแรงเต้นกา ออกมา ติดคุกหมด ติดคุกหมดลูก มหาวิทยาลัยก็ ต้องสอบสวน ให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ นะครับ ถ้านักศึกษานั้นเนี่ยอายุเกินยี่สิบปีก็ต้องออกแถลงการว่าการกระทำครั้งนี้ไม่ใช่การกระทำของ มหาวิทยาลัย เป็นเพียงนักศึกษาคนหนึ่ง ชื่อนี่นามสกุลนี่ เป็นคนทำ ผมว่ามันไม่สมควรครับมันไม่สมควรนะ คุณจะทำมาหากิน เขาไม่ได้ไปห้าม เขาแค่ขอความร่วมมือ ลิซ่าแบ็คพิงค์เขาลังระดับโลกแล้ว ก่อนการแสดง เขาก็แสดงได้เขาไม่ได้ไปห้าม ไม่ว่าจะเป็นคณะ ดนตรีนักร้อง ก่อนแสดงเราก็ เชิญชวนประชาชนยืนถวายความเคารพ และจะร้องเพลง แม่ของแผ่นดินก็พอสมควรและหนูก็แสดงไป เขาไม่ได้ไปห้ามหนูเลยแต่ออกมาโพสต์อย่างนี้มันไม่สมควรลูกมันไม่สมควรนะ ผมมองว่ามันไม่สมควร จังไรจริงๆพวกมึงเนี่ย จังไร หนูจังไรมากนะลูก เห็นหน้าแล้วมันก็รุ่นลูกรุ่นหลานนะ แต่ บางทีเนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่สั่งสอนมันก็ไม่จำ นะครับ ผมไม่ไปดูถูกอาชีพแล้วครับ แต่ความคิดพวกมึงนี่เลวมาก เลวมาก ผมไม่อยากจะไปดูถูกนะ เรื่อง ฐานะอาชีพและการศึกษา มึงจะบ้ากันไปถึงไหน ไอ้จังไรพวกมึง ต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรไม่นั้นหนูอยู่ในสังคมไม่ได้หรอก นะหนูอยู่ในสังคมไม่ได้ โพสต์แล้วมันไปทั่วโลกแล้ว มึงจะออกมาขอโทษ ไม่ได้ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอนครับ พ่อแม่พี่น้องต้องสั่งสอนคนอย่างนี้ ที่จองงานเขาไว้ยกเลิกงานให้หมด ที่จองงานเขาไว้ยกเลิกงานให้หมด หรือมันไปเปิดวิกปิดวิกแสดงที่ไหนเนี่ย เราก็ต้องไปต่อต้าน ต้องไปต่อต้านครับ ต้องออกไปต่อต้านรุ่นพ่อรุ่นแม่นี่แหละต้องออกไปต่อต้าน จะไปอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ครับ ไม่นั้นไม่สำนึกแล้วครับพวกเนี้ย อย่าไปเมายาแล้วโพสต์สิไอ้หนู มึงคิดให้ข้ามคืนก่อนนะมึงจะทำอะไรมึงคิดให้ข้ามคืนก่อนได้ไหม คิดอะไรเนี่ยมึงคิดให้ข้ามคืนก่อน ไม่เข้าท่าจริงๆนะครับ ผมขอออกมาประนามนะครับออกมาประนามอย่างรุนแรงนะครับ คุณจำไหม มีนักร้องคนหนึ่ง โด่งดังมาก ผมเองก็ชื่นชอบเขา แค่โพสต์ข้างๆเคียงๆว่าไม่ต้องอาศัยต้นไม้ใหญ่ กระแสยังตีกลับอย่างรุนแรงเลยนะ จนเขาแทบจะยืนอยู่ไม่ได้ แต่ก็ตอนหลังมากลับตัวกลับใจนะครับ มาช่วย พี่น้องคนไทยตอนตึกถล่ม นะครับ หนูอย่าเอา อุดมคติที่ถูกปลูกฝังในทางที่ผิด อย่าไปศรัทธาพรรคการเมืองไหนเขาไม่ใช่พ่อใช่แม่เรา ใครมาเป็นรัฐบาลเราก็ยังเป็นประชาชนคนไทยอยู่อย่างเงี้ย ลำบากยังไงก็ยังลำบากอยู่อย่างนั้น นะครับ
เอฟ เอ็กซ์ Pro ลงทุนให้ฉลาดเลือกเทรดอย่างมั่นใจ
แกนนำใหญ่ๆเขายังไม่ออกมาโพสต์เลย พวกมึงมันขี้พืชถึกถัง นะ พวกมึงมันขี้พืชถึกถัง นะครับ ไม่เข้าท่าเลย มึงเกิดในแผ่นดินไทยนะ พระองค์ท่านทำความดีมา ช่วยประชาชนคนไทยมาเจ็ดสิบปี ไม่เข้าท่าเลย เราเป็นแค่ หมอลำ เราเป็นแค่หมอลำ เป็นแค่ ลิเกพระเอกลิเก โอ้ยไอ้หนูเอ้ย พ่อแม่พี่น้องจำชื่อมันเถอะครับ จำชื่อคณะมันเถอะครับ อย่าไปจ้างงานมันฮะให้มันอดตายไป ให้มันอดตาย อย่ามาขอโทษ อย่ามาขอโทษลูก ลิเกที่ดีๆเขาก็มีนะ ลิเกที่ดีๆเขาก็มีนะครับออกมา เทิดพระเกียรติแสดงความไว้อาลัยก่อนการแสดง นะครับ คณะอะไรผมก็ จำชื่อไม่ได้ นะครับไม่อยากจะจำนะครับ ไอ้คณะชั่วๆเนี่ยจำแม่น นะครับ ไม่เข้าท่า นะครับไม่เข้าท่า สอนรามน้ำเพชรเออคณะสอนรามน้ำเพชรดีมากลูก สอนรามน้ำเพชรนะหนูดังกว่า ไอ้ลิเกขี้พืชอีกที่มาโพสต์ นะครับ อย่าไปนั่นครับ เราอยู่ในแผ่นดินนี้ นะครับ ต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะหนู ต้องรู้อะไรควรอะไรไม่ควร